เรียบร้อยครับ Fish on โอ้โหโดนเลยครับ ใหญ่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  เรียบร้อยครับ กระสูบตัวแรกของปี โอ้ ไซส์สวยเว้ย นี่นะครับผมกระสูบตัวแรกของปีนะครับ โอเคครับผม Fish on โดนอีกแล้วนะครับ ตัวที่สองของปีครับผม โอ้ปลาลังนะครับผมนี่นะครับ ดิ้นดีด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับผม ไซส์สวยครับโอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ได้ไป2ตัวนะครับเปิดคลิปมา ไม่ได้กล่าวสวัสดีเปิดคลิปเลยนะ <laughs> ไอ้ตกไป2ตัวเนี่ย นะครับ น่าจะเป็นปลารังนะครับตรงนี้ มันมีแกลลอนแล้วก็เหล็ก โผล่ขึ้นมา คล้ายๆกับซังในทะเลนะครับผม หมายนี้ แต่ปลาดุมากครับ ไม้เดียวรู้เรื่อง คือแบบไม่ใช่ไม้เดียวเนี่ย มันขึ้นจับทีเดียวอ่ะติดเลย นะไม่มีพลาด ถ้ามันจะจับ ผมว่าถ้าเอาสปูนหย่อนลงไปนี่ ไม่แน่เราอาจจะได้ ไซส์ใหญ่นะไซส์โลไซส์2อะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างไม่แน่นะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับ เน็ตไม่ดีครับบอกเลยครับคลิปมีครับแต่เน็ตไม่ดี นะเลยลงไม่ได้นะครับ ลงยากมากเน็ตไม่ดีนะ ครับผมก็ตอนนี้เขื่อนบางลางก็น้ำขึ้น สูงมากครับเกือบจะ สูงสุดของเขื่อนอะเอาง่ายๆเนาะ เกือบละอีกนิดเดียวจะสุด <laughs> จะแบบขึ้นสุดๆอะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ผมก็ลองตก ตีดู เผื่อจะมีตัวที่3มานะ โอ้โหโดนเลยครับ โดนเลยครับ นี่นะครับทีเดียวไม้เดียวไม่ใช่ไม้เดียวมันขึ้นจับทีเดียวอ่ะรู้เรื่องครับโอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อน ตัวที่3ก็มาจนได้นะครับกัดกันต่อหน้าต่อตาเลย ดุจริงๆครับปลา สำหรับ3ตัวแรกของปีนะตอนนี้ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะได้สักกี่ตัวนะ ท่านผู้ชมท่านไหนนะผมที่มี ความคิดที่จะให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับในเขื่อนนะ ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมช่วยๆกันหน่อยนะ <laughs> ผมก็คิดไม่ออกแล้วเหมือนกันนะ ลองตีไปที่ฝั่งดูสิ ลอกไม่ลื่นเลย ไม่หยอดน้ำมันครับที่ไม่ลื่น โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกหมายหนึ่งเลย ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมายที่2กันแล้ว ทำไมบรรยากาศมันเงียบอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะเงียบ เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมนะไป หมายแรกเลย เงียบมากครับหมายนี้ ขนาดหมายผาหินนะเนี่ย ข้างล่างมันเป็นหินนะครับจำได้ไหมครับ สำหรับคลิปก่อนครับผม ที่ผมมาตกนะ กัดดีมากสุดๆอ่ะ มันเป็นสงสัยมันเป็นเพราะน้ำขึ้นด้วยครับตรงนี้ นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเรื่อยๆตีไปตีไปแหละ มีตัวมันกัดเอง ใหญ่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  ใหญ่ ของใหญ่ไล่ครับ <laughs> ต้องเล่นแบบกวนตีนครับ นี่ครับเดี๋ยวเปลี่ยนหมายดีกว่าไปหมายที่3กันเลย Let's go โอเคครับก็ตอนนี้เรามาถึงหมายที่3กันแล้ว เป็นหมาย กระชังลอยน้ำ มาดูกันว่ามีตัวไหม นะ ไม้แรกถ้าจับนี่คือโคตรดุ <laughs> ไม่มีนะยังไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ตีย้ำๆดู ให้ปลามันโมโหอ่ะ เข้ามาใกล้เกินแล้วเนี่ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ได้ปลา3ตัวนะ <laughs> ทริปนี้ผลงาน3ตัวนะครับผมเป็นปลากระสูบ3ตัวแรกของปีนะครับผม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับผมโอเคครับ ไป นี่นะครับผมผลงานครับกระสูบ แว้นครับ <laughs> ไซแว้นครับ ตอนรับต้นปีเลยครับผม นี่นะครับ คันเกียวเวอร์เซตครับผมรอบ แต่ว่าทาราทูล่านะครับผม แล้วก็ กิฟบริษัทของบริษัท BPO นะครับผม นะครับ ใส่ช็อคก็เป็นของบริษัท BPO เหมือนกัน นะของนานิอามันโดนะครับผมผมใช้เป็น รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น40ปอนด์นะ ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับก็ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ ไปแล้วไปชมภาพกัน ไป